Hey hey yo yippee hey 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 yo yippee hey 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 yo yippee hey hey yo yippee hey yo เจ้ามาที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า puppy P U P P Y P U P P Y P U P P Y พวกเราเรียกมันว่า puppy แมวเมียวที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า kitten K I T T E N K I T T E N K I T T E N พวกเราเรียกมันว่า kitten Hey hey yo yippee hey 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 yo yippee hey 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 yo yippee hey hey yo yippee hey yo กระต่ายน้อยที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า bunny B U N N Y B U N N Y B U N N Y พวกเราเรียกมันว่า bunny ไก่น้อยที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า chick ละ C H I C K C H I C K C H I C K พวกเราเรียกมันว่า chick จ้ะ
หน่วย สัตว์โลกน่ารัก
หนึ่ง สัตว์บก คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน สัตว์บกที่อยู่ใกล้ๆตัวของเราเลย ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้าน เช่น สุนัข แมว ไก่ วัว ควาย ไปจนถึงสัตว์บกที่อาศัยอยู่ในป่า อย่างเช่น ช้าง เสือ ลิง แล้วก็ชนิดอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ สอง สัตว์น้ำ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ จะมีทั้งสัตว์น้ำจืดที่อาศัยอยู่ตามบ่อน้ำ บึงน้ำ แม่น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลาชนิดต่างๆ และสัตว์น้ำเค็มที่อาศัยอยู่ในทะเล เช่น ปลาชนิดต่างๆ แมงกะพรุน เต่าทะเล ปลาหมึก ปลาฉลาม แล้วก็ชนิดอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ สาม สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกเลยค่ะ เช่น จระเข้ กบ อึ่งอ่าง คางคก เด็กๆรู้จักสัตว์ประเภทนี้กันไหมคะ
ต่อไปเราไปเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทกันดีกว่าค่ะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็เปรียบเสมือนบ้านของเรานั่นเอง ที่มีไว้หลับนอน กินอาหาร หรือแม้กระทั่งหลบภัยอันตรายต่างๆ เรามาดูที่อยู่อาศัยอย่างแรกกันเลยค่ะ คอก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ เช่น ม้า วัว ควาย โดยอาจจะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้ค่ะ ต่อมา เล้า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก เช่น หมู ไก่ เป็ด โดยจะมีหลังคากันแดดและฝน กรง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลิน เช่น นกสวยงาม กระต่าย ต่อมาเป็นที่อยู่อาศัยของสุนัขและแมวค่ะ สุนัขและแมวจะอาศัยอยู่กับเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบ้านสุนัข บ้านแมว กรง หรือที่นอนนิ่มๆค่ะ ต่อมาเป็นตู้กระจกหรือตู้ปลา ซึ่งเราจะไว้เลี้ยงปลาสวยงาม หรือแหล่งน้ำที่มีสัตว์น้ำต่างๆอาศัยอยู่ค่ะ ต่อมาเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งและนก ผึ้งและนกจะอาศัยอยู่ในรัง ส่วนกระรอกจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้ค่ะ ต่อมาเป็นที่อยู่อาศัยของมด มดจะทำรังอยู่ในดินหรืออาจจะอยู่บนต้นไม้ค่ะ ต่อมาคือรู เป็นที่อยู่อาศัยของงู หรือหนูนั่นเองค่ะ ดิน เป็นที่อยู่อาศัยของไส้เดือน นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ยังเป็นแหล่งอาหารของไส้เดือนอีกนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย